ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอพี่น้องนะครับผมร้านรามสูร chanal นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับผมติดกับโรงเรียนบ้านนายมนะครับผมตรงข้ามจะเป็นวัดสว่างนายมนะครับผมพี่น้องท่านไหนอยู่ใกล้ๆเข้ามา สอบถามนะครับเข้ามา ดูสินค้าได้นะครับผมแต่ถ้าจะเข้ามานะครับผมรบกวนนะครับโทรเข้ามานิดนึงนะครับบางทีอาจจะไม่อยู่ร้านนะครับพี่น้องครับผมโทรเข้ามานัดหมายกันนิดนึงนะครับผมสำหรับท่านที่จะเข้ามาชมสินค้านะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับผม ท่านใดนะครับต้องการที่จะขายเครื่องเสียงนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมยกชุดนะครับผมยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับผมสามารถส่งรายละเอียดนะครับผมส่งไลน์นะครับ ครับผมแจ้งนะครับสินค้าของท่านมาได้เลยนะครับผมยินดีไปรับเองถึงที่นะครับผมสำหรับยกชุดนะครับผมส่วนแยกชิ้นนะครับผมขอท่านที่สะดวกนะครับนำมาที่ร้านเท่านั้นนะครับผม วันนี้นะครับผมพาพี่น้องมาชมเครื่องเสียงกันก่อนนะครับผมตู้15นิ้วนะครับผม15นิ้ว TA นะครับผม Music Thailand นะครับตัวนี้เป็นตู้ไม้อัด particle นะครับผมเป็นตู้ไม้อัด particle นะครับผมตู้สีระเบิดสวยๆนะครับพี่น้องตัวนี้เนี่ยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดโปรพิเศษนะครับผมแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับผมดอกเป็นดอกนาโนวานะครับนาโนวา1564นะครับนาโนวา1564นะครับดอกสภาพมือหนึ่งนะครับตู้ก็สภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องนะครับให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับผมด้านบนก็จะมีนะครับผมช่องสำหรับเสียบตั้งขามอนิเตอร์นะครับผมคลิปนี้นะครับผมใครช้านะครับถือว่าอดนะครับตัวนี้ ตู้นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมตู้พร้อมใช้งานนะครับมีตะแกรงนะครับมีมุมพลาสติกนะครับมีหูจับนะครับตัวนี้อย่างดีเลยนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับใบละ 2,000 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับขอ ค่าส่งเพิ่มอีก ใบละ200 บาทนะครับผมพี่น้องนี่ครับแล้วก็มาที่ตู้นะครับผมเอกซาวนะครับผมตู้เอกซาวนะครับเป็นผีกระแทกหลังนะครับตู้15นิ้วนะครับผีกระแทกหลังนะครับของค่ายเอกซาวออดิโอนะครับเอกซาวออดิโอนี่ครับสวยๆนะครับท่านไหนสนใจเด้อเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้20มิลเลยนะครับไม้อัดแท้20มิลนะครับผมครับผมมีหูจับนะครับตัวนี้จะมีหูจับนะครับนี่ครับด้านหลังจะเป็นเพจนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูนะครับ นะครับด้านหลังจะเป็นเพจแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับผมสีระเบิดนะครับเพจเป็นเพจหลังนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับผม ตู้เปล่านะครับตู้เปล่าเด้อพี่น้องใบละ 1,500 บาทนะครับผมรับเองนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับค่าส่งนะครับค่าส่งทั่วไทยนะครับใบละ200 บาทนะครับผม ท่านไหนนะครับผมอยู่พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับค่าส่งอยู่ที่ใบละ400 บาทเด้อพี่น้อง นี่ครับถ้าใครสนใจนะครับผมรับเองใบละ 1,500 บาทนะครับ พร้อมค่าส่งนะครับใบละ200นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็ตู้10นิ้วนะครับผมตู้10นิ้วนะครับนี่ครับ นะครับดีเคนนะครับดีเคนนะครับดอกเป็นดอกนะครับนะครับอบอ้อม300วัตต์นะครับอบอ้อม300วัตต์นะครับมี network พี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับ ครับผมมี network นะครับมี network นะครับแหลมเป็นแหลมคอมนะครับนะครับเป็นแหลมคอมของ NPE นะครับพี่น้องนี่ครับพร้อมใช้งานนะครับผมตู้สภาพมือหนึ่งนะครับดอกก็สภาพมือหนึ่งนะครับผมสีสวยนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์สวยๆเลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้มีเบ้าเสียบนะครับมีเบ้าเสียบนะครับสำหรับ พี่น้องจะเอาไปใช้นะครับสลับขานะครับเป็นขาตั้งมอนิเตอร์นะครับนี่ครับเป็นเบ้าเสียบนะครับด้านหลัง ให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นเพจสวยๆเลยพี่น้องนี่ครับ นะครับเป็นเพจ Speakon สวยๆเลยนะครับผมตู้สภาพสวยนะครับผมตัวนี้แทบไม่ช้ำเลยนะครับผมเจ้าของใช้แค่งานเดียวนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ ราคาพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้ใบละ 2,500 บาทนะครับใบละ 2,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับตู้ 10 นิ้วไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15 มิลนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับมีเบ้าเสียบนะครับตู้สวยๆเลยนะครับพี่น้องนี่ครับผม ครับผมสภาพสวยกิ๊กนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ตู้ 18 นิ้วนะครับไทยออดิโอนะครับตู้ 18 นิ้วไทยออดิโอ นี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจนะครับผม ขอท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับขอท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้ที่ร้านนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับใส่นะครับฝาเข้าไปจะเป็นแบบนี้นะครับผมตะแกรงมีครบนะครับผมไม้อัดแท้20 มิลขอบเหล็กหูจับเหล็กคู่นะครับตัวนี้ ของค่ายไทยออดิโอลพบุรีนะครับ รับเองใบละ 2,000 บาทนะครับผมแล้วก็ตู้ออเดอร์8นะครับตู้ออเดอร์8นะครับผม18 นิ้ว เป็นแฝดนะครับเป็นออเดอร์8นะครับใส่ดอก18 นิ้ว2ดอกนะครับนะครับตะแกรงเหล็กนะครับมีครบนะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ไม้อัดแท้20 มิลนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะพี่น้องแค่ใบละ 1,500 บาทนะครับขอท่านที่สะดวกมารับเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น oversize นะครับผมขนส่งไม่รับนะครับขอท่านที่สามารถเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมตู้ สวยๆนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับผมตัวนี้ถอดลงจากรถแห่นะครับถ้าใดสนใจเด้อออเดอร์8นะครับ18 นิ้วนะครับนี่ครับสีสวยนะครับผม แล้วก็ มาดูที่ ตูด horn นะครับผมตูด horn 15 นิ้วนะครับผม horn 15 นิ้วนะครับนะครับพร้อมโครงเหล็กนะครับพร้อมโครงเหล็กนะครับเป็นของแอคคอร์ดนะครับผมเป็นของแอคคอร์ดนะครับตัวนี้ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมเอาแค่ 1,500 บาทพอนะครับพี่น้องและก็ตู้นะครับ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับผมแหลมนะครับเป็นตัวนี้มีแหลมให้พร้อมนะครับมีแหลมให้พร้อมเลยนะครับพี่น้องครับผมมีแหลมให้พร้อมนะครับมีซีการขาดของแหลมให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้มีครบเด้อพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้แกะให้พี่น้องดูนะครับผมตัวนี้เป็น ตู้ฟังในบ้านนะครับผมพี่น้องหาแค่ดอก 12 นิ้วนะครับเอาไปใส่นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับสีสวยนะครับครับผมเป็นไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนนะครับตัวนี้ ท่านไหนเข้ามารับเองนะครับใบละ800 บาทนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับใบละ800 บาทนะครับค่าส่งนะครับใบละ200ด้วยพี่น้อง นี่ครับสวยๆนะครับท่านไหนสนใจนะครับ ค่าส่งนะครับใบละ200 บาทนะครับผม แล้วก็ หม้อดึงไฟนะพี่น้องหม้อดึงไฟนะครับพี่น้องดูนะครับหม้อดึงไฟ100 แอมป์นะครับผมเป็น step down นะครับนี่ครับ100 แอมป์นะครับ220 โวลต์นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ นะครับผมตัวนี้ก็ตามสภาพนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยพี่น้องครับผมแอมป์สูงนะครับผม ครับผมสภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับพี่น้องขายราคาแบ่งปันนะครับ 4,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 4,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนมารับเองเอาแค่ 4,000 บาทพอนะพี่น้องตัวนี้ทองแดงแท้ 100% นะครับผมเป็นทองแดงแท้ 100% เลยพี่น้องซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ครับผมปกตินะครับใช้ได้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสินค้าตัวอื่นกันบ้างนะครับครับผมต่อไปนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ท็อปโปนะครับท็อปโปมิวสิกนะครับตัวนี้เอฟเฟกแท้นะครับผม99 โปรแกรมนะครับเอฟเฟกแท้99 โปรแกรมนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงดีมากพี่น้องนะครับผมตัวนี้นำเข้าโดยบริษัท AT นะครับผมตัวนี้จัดโปรอยู่นะครับผม 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,200 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ Power Amp นะครับผมสมชัยนะครับสมชัยเป็น Power Amp MOSFET นะครับผม MOSFET ทั้งหมด8คู่นะครับ MOSFET 8คู่นะครับตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยผ่านมือหมอนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยพี่น้องนะครับตัวนี้สามารถขับ 18 นิ้วได้ข้างละ2ดอกนะครับผมครับ กลับกลางนะครับได้ข้างละ2 ถึง 3 ดอกเลยนะครับตัวนี้เสียงดีแน่นอนพี่น้องนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับสมชัยนะครับ MOSFET นะครับผมตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจเด้อ 5,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ pre แยก sub นะครับ pre แยก sub MBA นะครับ pre แยก sub MBA นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับตำหนิอยู่ที่ช่องไมค์ช่องที่2นะครับสัญญาณเบานะครับนอกนั้นปกติทั้งหมดนะครับผมมีช่องสลับแยกนะครับซับวูเฟอร์นะครับนี่ครับ โดยเฉพาะเลยนะครับใช้ได้ปกตินะครับผม ตำหนิมีแค่จุดเดียวก็คือนะครับช่องไมค์ช่องที่2นะครับผมสัญญาณเสียงไมค์จะเบานะครับผม ช่องที่1ก็ปกตินะครับพี่น้องครับผมไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับผมถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้นะครับผม800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ800 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผมวัดซาวนะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับวัดซาว 6,000 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับบอร์ดเป็นบอร์ดนะครับผม HD 6000i นะครับผม2บอร์ดพี่น้องนะครับผมสภาพสีสวยนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ครับผมส่วน switching นะครับผมเป็น 10,000K นะครับผม10,000 VA นะครับตัวนี้นะครับครับผม18 นิ้วข้างละ3-4 ดอกนะครับสบายๆนะครับของค่ายนะครับผมวัดซาวนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนสนใจสินค้านะครับผมรบกวนโทรนะครับหรือว่าทักไลน์มาเท่านั้นเด้อพี่น้องไปคอมเมนต์ พอผมต่อไปท่านก็หายเงียบนะครับผมอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมสนใจสินค้าจริงๆนะครับผมรบกวนนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าทักไลน์เข้ามานะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0894064695 นะครับพี่น้องแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม Power Amp นะครับผม Royen นะครับผม Royen S 1200นะครับ Royen S 1200นะครับตัวนี้เป็นรุ่นไฟตรงนะครับผม S 1200นะครับเป็นรุ่นไฟตรงนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติสวยๆเลยพี่น้องนะครับนี่ครับท่านใดสนใจนะครับผม18 นิ้วได้ครั้งละ2ดอกนะครับ Royen นะครับผม S 1200นะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังหน่อยนะครับพี่น้องนี่ครับผม Royen S 1200นะครับนี่ ครับผมใช้ได้ปกติเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมตัวฟิวยังเป็นฟิวเดิมอยู่นะครับพี่น้องครับผมนี่ครับถ้าใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมราคานะครับผม 5,800 บาทนะครับ 5,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยพี่น้อง 5,800 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผมซิงกิว่านะครับตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่มีเสียง G hum นะครับ volume นะครับบางตัวก็จะมีข้อแคกบ้างนะพี่น้องท่านไหนเป็นช่างเอาไปซ่อมเอานะครับผมคลิปนี้ผมขอแค่ 1,300 บาทพอนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,300 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนรับเด้อนี่ครับใช้ได้ปกตินะครับผมแต่ว่ามีเสียง G hum นะครับแล้วก็ volume ก็มีข้อแคกบ้างพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็เอาไปซ่อมเอานะครับผมตัวนี้ 1,300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Bosstec นะครับ Bosstec นะครับ 3,600 VZ นะครับตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ3นะครับข้างละ3ถึง4ดอกได้เลยนะครับพี่น้องครับผมโครงปั๊มข้างละ4โครงหล่อข้างละ2ถึง3นะครับพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมสภาพสวยๆนะครับผมของ นะครับ Bosstec นะครับ 3,600 VZ นะครับเป็น Power Amp Switching นะครับกำลังวัตต์สูงนะครับ 3,600 วัตต์นะครับตัวนี้ มี crossover ในตัวนะครับ ท่านไหนสนใจเด้อสภาพสวยนะครับตัวนี้สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับท่านไหนได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ Bosstec นะครับ 3,600 VZ นะครับ 11,500 บาทนะพี่น้องจัดโปรนะครับจากราคาปกติ 12,500 บาทนะครับลดไปเลย 1,000 บาทนะครับช้าหมดนะครับพี่น้องอ่ะมีแค่แท่นเดียวเท่านั้นนะครับผมครับสภาพสวยแน่นอนนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง 15 นิ้วนะครับ PR Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Challenger นะครับ PR Audio นะครับเป็นรุ่น Challenger นะครับมีทั้งหมด 6 ดอกนะครับผมเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะพี่น้องครับผมก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับต่างแค่สีนะพี่น้องมีทั้งหมด 6 ดอกนะครับตัวนี้เป็น Challenger นะครับผม Challenger นะครับของค่าย PR Audio นะครับวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับไว้4นิ้วนะครับไว้4นิ้วนะครับตัวนี้สเปค 18 นะครับแต่ว่าเป็นดอก 15 พี่น้องนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับ ครับสวยกิ๊กนะครับพี่น้องเดิมๆเลยนะครับมีทั้งหมด6ดอกนะครับผมท่านไหนหานะครับดอกเบสนะครับดอกเบส15นิ้วนะครับผมคลิปนี้ไม่ควรพลาดพี่น้องนะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็ก220มิลนะครับหนา25มิลนะครับไว้4นิ้วนะครับของค่าย PR นะพี่น้อง ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้ทำเบสได้นะครับทำ mid low ได้นะครับราคานะครับราคาเพียงดอกละ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับผมท่านไหนรับวันนี้นะครับส่งฟรีเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับผมส่งฟรีเลยนะครับแม่เหล็กใหญ่ๆไว้ใหญ่ๆนะครับผมไว้4นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสเปค18นะครับแต่ว่าเป็นดอก15นะครับท่านไหนสนใจเด้อ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแต่ก็มาดูที่ ดอก12นิ้วนะครับดอก12นิ้วโค้งหล่อนะครับเดิมๆ2ดอกนะครับผมตัวนี้จะมีตำหนิ มีรอยนะครับผมมีรอยไขควงนะครับรอยไขควงเจาะนะครับผมแต่ก็ไม่มีผลต่อเสียงนะครับใช้ได้ปกตินะครับเป็นดอกโครงหล่อไว้3นิ้วนะครับตัวนี้ดอกละ800บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ดอก12นิ้วนะครับ12นิ้ว NPE แล้วก็12นิ้วคานิมรกตนะครับเป็นดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับพี่น้อง ครับผมเป็นดอกเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ทั้ง2ตัวเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ขายแค่นะครับ650บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ650บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับพี่น้องส่งได้ทั่วไทยนะครับผมสำหรับดอกลำโพงนะครับและก็ดอก18นิ้วนะครับ NPE นะครับดอก18นิ้ว NPE นะครับรุ่น JB 1800นะครับ1,500 วัตต์นะพี่น้องนะครับ JB 1800นะครับ1,500 วัตต์นะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับดอกสภาพสวยกิ๊กเลยนะพี่น้องไว้4นิ้วนะครับท่านใดสนใจเด้อดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ดอกโอบอ้อมนะครับโอบอ้อมท้ำนะครับตัวนี้เป็นท้ำ15 นิ้วนะครับเป็นท้ำ15 นิ้วนะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่600 วัตต์นะครับผม600 วัตต์ RMS นะพี่น้องตัวนี้นะครับไว้อยู่ที่3นิ้วนะครับเป็นไว้3นิ้วนะครับผมทำเบสได้นะครับทำกลางได้ทำ mid low ได้นะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ก็ 1,600 บาทนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับ ไม่ช้ำนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ดอกกิฟนะครับ ดอกกิฟนะครับ GPA นะครับ1899นะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็ก2ชั้นนะพี่น้องเป็นโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับ GPA 1899นะครับผม1ดอกเดิมๆนะครับนี่ครับ1ดอกเดิมๆเลยนะครับผมส่วนดอกนี้นะครับผมซ่อมแล้วนะครับแต่ว่าซ่อมไว้แท้พี่น้องครับผมซ่อมไว้แท้นะครับผมไม่เบียดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้นะครับงานซ่อมสวยพี่น้องงานซ่อมค่อนข้างสวยนะครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมคู่นี้นะครับผมเอาแค่ 3,500 บาทพอนะครับพร้อมจัดส่ง ทั่วไทยนะครับ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็ดอก18นิ้วนะครับ Challenger นะครับตัวนี้เป็นดอก Challenger นะครับ650นะครับ ผ่านมือหมอมาแล้วพี่น้องนะครับแต่งานซ่อมสวยนะครับ งานซ่อมสวยมากนะครับทั้ง2ดอกเลยนะครับสภาพเดียวกันนะครับไม่เบียดนะครับนี่ครับ ครับซ่อมอย่างเนียนนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับและก็ ดอก P Audio นะครับผม2241นะครับ2241นะครับผมตัวนี้ ยกมาทั้งหมดเลยนะครับยกทั้งผ้านะครับทั้งไว้นะครับตัวนี้ครับผมยกมาใหม่นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นของใหม่ทั้งหมดนะพี่น้องครับผมเกือบ2,000 บาทนะครับเฉพาะค่าผ้าค่าไว้นะครับตัวนี้ครับผมรวมค่าช่างก็ น่าจะดอกหนึ่งเกือบ2,000นะพี่น้องแต่วันนี้นะครับผมขอขายแค่ดอกละ 1,500 บาทพอนะครับผมตัวนี้หมวกหลุดนะครับหมวกหลุด1ตัวเด้อพี่น้องครับผมใช้ได้ปกตินะครับผมใช้ได้ปกติไม่เบียดนะครับพี่น้องเดี๋ยวพออนุญาตให้พี่น้องดูชัดๆก่อนนะครับ ตัวนี้หมวกหลุดหายพี่น้องผมหาไม่เจอนะครับ หมวกหลุดหายผมหาไม่เจอนะครับตัวนี้ยกผ้ามาใหม่หมดเลยนะครับงานซ่อมสวยนะครับงานซ่อมเนียนนะครับไม่เบียดนะพี่น้องครับใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้ดอกละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยทั่วไทยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับแล้วก็โต๊ะนะพี่น้องโต๊ะเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะนะครับโต๊ะ60 คูณ 60นะครับผมสูง60นะครับผม900 บาทนะครับผม60คูณ60สูง80นะครับผม 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็60คูณเมตร20นะครับผมสูง40นะครับ1,400 บาทนะครับผม60คูณเมตร20สูง80นะครับผมราคา 1,500 บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเหลือ ตัวใหญ่เหลือน่าจะไม่ถึง10ตัวนะครับผมตัวเล็กก็น่าจะประมาณ10ตัวนะครับ ตัวยาวน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 ชุดนะครับผมส่วนตัวสั้นก็ พอๆกันนะพี่น้องครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับรอบนี้นะครับรอบนี้ขายเลยนะครับขายราคาต่ำกว่าทุนนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้โต๊ะนะครับวาง mix ไปใช้งานนะครับพี่น้องก็สามารถ สอบถามได้เด้อสำหรับโต๊ะวาง mix นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยววันต่อไปนะครับถ้ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนะครับมาอัปเดตนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ